กลับมาพบกับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์กันแล้วนะคะ วันนี้มาแนะนำรถเข้าใหม่นะคะ สีใหม่สวยๆ แบบนี้เลยกับ ORA GOODCAT 500 Ultra นะคะ สีเข้าใหม่สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนส์นะคะ มีไฟ daytime running light จัดให้ มีเซ็นเซอร์พร้อมกับกล้องด้านหน้า จัดให้ความปลอดภัยแบบครบครันมากๆ ส่วนล้อนะคะ จัดให้กับล้อแม็กอัลลอยนะคะยางใหม่4เส้นมาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มาพร้อมกับกล้องรอบคันจัดให้ ภายในเนี่ยได้มาสภาพใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนัง two-tone นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า ส่วนคอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ มาพร้อมกับ Air Auto จอทัชสกรีน สัมผัสง่ายๆ แบบนี้พวงมาลัย multifunction สามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ จัดให้กับเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายๆ ลื่นๆนะคะ มีเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะคะ มาพร้อมกับ wireless charge จัดให้ ด้านบนยังมีหลังคา panoramic sunroof กว้างๆสวยๆ แบบนี้จัดให้ด้วย ในส่วนของห้องผู้โดยสารของเขานะคะ ก็จะกว้างๆสวยๆ สภาพใหม่ๆ แบบนี้เลยนะคะ นั่งสบายนั่งได้เข่าไม่ติดเลยนะคะ มีช่องเสียบ USB จัดให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ จัดให้กับดีไซน์สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ มีไฟท้าย LED มองเห็นได้ง่ายๆ จัดให้นะคะ มีสปอยเลอร์ด้านหลัง พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 จัดให้นะคะ ด้านล่างนะคะ ยังมีเซ็นเซอร์และกล้องด้านหลังมาให้ด้วย ฝาท้ายของเขาเปิดง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นโช้คไฮดรอลิกจัดให้นะคะ สภาพใหม่ๆ แบบนี้ มีที่บังสายตานะคะ มีพื้นที่กว้างเก็บของได้เยอะ เบาะหลังยังสามารถพับได้แยกกันซ้ายขวา เพิ่มพื้นที่เก็บของได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย ในส่วนของรูชาร์จของเขานะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของด้านหน้านะคะ มีหัวชาร์จ AC DC จัดให้นะคะ ชาร์จเร็วชาร์จช้า มีครบให้หมดเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ ORA GOODCAT 500 Ultra ตัวท็อป สีสวยๆ คันนี้นะคะ ก็มาจัดไปได้ เริ่มต้นอยู่ที่ 400,000 เครดิตดีมีดาวน์สามารถจัดผ่อนได้นะคะ ถ้าใครอยากได้ทิ้ง contact ไว้ในส่วนของด้านล่างเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครสนใจกดไลค์กดแชร์แล้วทักเข้ามาได้เลยค่ะ